สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องทุกรักทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นการเข้าแคร์ที่ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ ไม่นึกว่าจะแบบโอ้โห ปกติแบ่งปันในกลุ่มแคร์นะคะ ที่บ้านที่บ้านใจใจนะคะ วันนี้ได้มีโอกาสแบบเป็นพยานถึงความยิ่งใหญ่นะคะ ความ แสนดีความน่ารักของพระองค์นะคะ ไปถึงพี่น้องทั่วโลกเลยอ่ะ โอ้ตื่นเต้น สิ่งที่อยากแบ่งปันพี่น้องสองเรื่องนะคะ สั้นๆนะคะ ที่เป็นสิ่งที่ตื่นเต้นกับพระเจ้าและรู้ว่าพระเจ้ามีแผนการที่ดีเลิศ พระเจ้าจัดเตรียมทุกอย่างอย่างเหมาะสม และและอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของการที่พระเจ้าให้สัตว์นะคะ เชื่อฟังนะคะคำพูดของเรานะคะ เรื่องแรกนะคะ เป็นเรื่องที่ไปพันธกิจที่สุราษฎร์ค่ะ ก็ช่วงเวลาที่แบบมีการถวายเนี่ยปกติเด็กก็จะติดกระเป๋าตังค์ไปอยู่แล้วค่ะ แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยที่แบบว่าไม่ได้ถือกระเป๋าไปนะคะ แล้วก็พอถึงเวลาถวายปุ๊บเฮ้ยในกระเป๋ามีแค่ยี่สิบบาท ไม่ได้ไม่ได้ เราจะถวายตามมีตามเกิดไม่ได้ เราต้องตั้งใจถวายแบบเต็มที่อะค่ะ ก็จังหวะนะคะวิ่งออกจากห้องไปนะคะ ไปถึงปุ๊บอ้าวเจอพี่ราเชล อาจารย์หน่อยเรียกอยู่ตรงนั้นนะคะ พอไปถึงปุ๊บอาจารย์หน่อยก็เรียกว่าพี่พรพี่พรไปช่วยพี่ราเชลหน่อย พาน้องไปคลอดที่โรงพยาบาลโอโอเคได้เลยค่ะอาจารย์ ก็เลยแบบทุกอย่างมันแบบรวดเร็วมากเลยวิ่งขึ้นรถวิ่งอ่าแล้วก็แบบพากันไปหา Google ว่าโรงพยาบาลอยู่ที่ไหน ปรากฏว่าเจ็ดนาทีขอบคุณพระเจ้าน้องแบบปวดท้องแบบคือจะคลอดเต็มทีแล้วอะค่ะ ก็อธิษฐานพระเจ้าพระเจ้าช่วยด้วยไม่ใช่ตรงนี้พระองค์เด็กน้อยจะไม่คลอดที่นี่เขาจะคลอดในที่ที่แบบเหมาะสมโอเค แล้วก็เราก็หนุนใจน้องเข้าไปก็นมัสการพระเจ้าไปแล้วบอกว่าชื่อน้องฟื้นฟูเลยนะ แบบวันนี้มาน้องมาในช่วงเวลาที่ฟื้นฟูมากๆเลย สุดแรกกำลังฟื้นฟู ไปถึงนะ ทุกอย่างแบบเร็วมากพนักงานมารับแล้วก็ไปห้องคลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ยืนรอหน้าห้องนะคะ ในระหว่างที่ยืนรอพี่น้องขอบคุณพระเจ้ามากเลยว่าพระเจ้าจะเตรียมพี่น้องก็คือว่าอยู่ๆมีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะเขายืนติดต่อที่เคาน์เตอร์พยาบาล แล้วก็ตรงด้านหลังเขาอ่ะด้านหลังเสื้อค่ะ สกรีนชื่อธิดารัตน์โอ้จำได้ว่าชื่อนี้คือพี่ราเชล รู้เลยว่าโอ้พระเจ้าพระองค์จัดเตรียมจริงๆ ยืนยันเลยว่าพระเจ้าจัดเตรียมให้เราได้มาที่นี่ และคนที่ขับรถคือพี่ราเชล และเราก็เห็นว่านี่คือคนนั้นอ่ะคือพี่ราเชลอ่ะคือชื่อเนี้ย รู้เลยว่าเป็นการจัดเตรียมที่น่ารักของพระองค์อ่ะคิดดูสิพี่ราเชลปวดฉี่อยากจะไปฉี่ตัวเองก็อยากจะไปเอากระเป๋าตังค์อะไรเงี้ย เจอกันสองคนพอดีเป๊ะเลยในการพาน้องท่านเนี้ยไปไปคลอดอะไรเงี้ยค่ะ และทุกอย่างก็ perfect มากเลยค่ะพี่น้อง นี่คือตื่นเต้นมากดีใจที่พระเจ้าใช้อะไรเงี้ยค่ะ และเรื่องที่สองค่ะพี่น้องก็คือที่บ้านจะมีต้นมะม่วงมันจะเกิดผลตลอดปีเลยค่ะพี่น้อง เป็นต้นไม้ที่แบบว่าเกิดผลตลอดปี แล้วก็จะมีผึ้งน้อยกระรอกมาค่ะ ปรากฏว่าผึ้งเนี่ยไม่ได้มาแค่สิบตัวยี่สิบตัว ปรากฏว่ากินไปกินมาค่ะ มันมาเป็นรัง อุ้ยขึ้นไปมองพระเจ้า ไม่อยากให้มันอยู่อะไรเงี้ย จริงๆเป็นคนที่รักสัตว์นะ ไม่อยากจะไล่มันหรอก แต่ว่ารู้ว่ามันก็อันตรายอยู่อะไรเงี้ยค่ะ พระเจ้าลูกขอให้ผึ้งนี้ออกไปด้วยเถิดในนามพระเยซูอาเมน อีกวันหนึ่งน้องภูมิหันไปเห็น แม่อยากเนี่ยเดี๋ยวมันรังโตอยากจะกินอะไรโอ้พระเจ้าไม่ได้ไม่ได้ ถ้าเกิดว่ามันโตจริงๆอ่ะก็เกรงว่าเราจะไปตีมันเหมือนกัน เพราะว่ารู้สึกว่าเราก็น่าจะตีผึ้งได้นะเพราะเมื่อก่อนพ่อเคยบอกว่าต้องทำยังไงอะไรเงี้ยแต่ในใจว่าไม่เอาดีกว่าเราไม่อยากที่จะแบบไปทำร้ายมันนะให้มันไปจากบ้านเราดีกว่าก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะพี่น้องแค่ สองสาม วันนะคะจากรังประมาณก็พอสมควรนะหายไปหมดเลยอะพี่น้องก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะที่ไม่ต้องตีรังผึ้งขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าแบบว่าเมตตาที่เราไม่ต้องไปตีผึ้งเนาะ <laughs> เอเมนค่ะก็ขอถวายเกียรติพระเจ้าท่านนี้ค่ะขอบคุณพระองค์ค่ะเอเมน.